สวัสดีครับใครที่ตามหวย เลขไปตามสูตรก็ดีใจด้วยนะครับผม มาบนเลยครับ62เต็มๆเลยงวดนี้ งวด16ตุลาคม ถ้าใครเอาไปทำก็ ถ้าใครเอาสูตรนี้ไปทำผมก็ดีใจด้วยนะครับผม ถ้าใครจับ เลขเป็นก็ผมก็ดีใจ ด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาดูครับผม คนที่มาใหม่หรือว่าคนที่ ติดตามแล้วก็ ดูกันนะครับ ผมจะให้ดูงวดตั้งแต่16สิงหาเลยนะ เราเอางวด16สิงหา เรา ออก0 9 5 8 6 7ข้างล่าง68เราก็เอาหลักแสน ไปบวกกับ2ตัวล่าง0บวก8ได้8 0บวก2ได้2เราก็จะได้งวด1กันยานะครับ พอเราได้เลขเด่นมาแล้ว2กับ8เรามาดูของงวด1กันยาเข้าไหม งวดนี้ก็ออกทะเลไปนะครับ ผมต้องบอกกับพี่ๆน้องๆเลยว่า มันจะเข้าทุกงวดไม่ได้แต่ว่า ถ้าใครเอาไปทำย้อนหลังดู คือ จะออกไม่กี่ครั้ง 80% จะเข้าเลขวิ่งส่วนใหญ่จะเข้าหลักหน่วยกับหลักสิบ หลักหน่วยกับหลักสิบนะครับถ้าใครเอาไปทำได้ถ้าใครจับถูกจุด ผมจะไม่วางมวยนะครับผม ให้พี่ๆน้องๆเอาไปจับเอง บางทีผม เอาเลขกำลังวันมาก็ไม่เข้าส่วนใหญ่จะเฉียด1กันยาออก1เรามาดูงวด1กันยานะครับ1กันยาออก1 9 9 6 0 6ข้างล่างออก94เราก็ทำสูตรเดิมครับ เอาหลักแสนไปบวก2ตัวล่าง1บวก4เท่ากับ5 1บวก9เท่ากับ10เราเอาตัวหลังนะครับ เราได้เลขวิ่งคือ0กับ5ของงวด16กันยายน เรามาดูว่างวด16กันยายนออกอะไร งวด16กันยายนออกคือ608 662ข้างล่าง37อันนี้ก็ ออกทะเลนะครับ2งวด เราไม่ต้องไปแคร์นะครับผม เราก็ทำสูตรเดิมเลยเอาหลักแสนไปบวก2ตัวล่างเหมือนเดิม หลักแสนไปบวก2ตัวล่างเหมือนเดิม ยกมา6บวก7เท่ากับ13เรา3ตัวหลังนะครับ เราตัวหลังเลขตัวหลัง6บวก3เท่ากับ9เราก็จะได้เลขวิ่งของงวด1ตุลามาคือ9กับ3ผมต้องยกนี้ว่า หวยบางทีมา2ตัว มาตัวหนึ่ง บางทีก็มาบนมาล่าง แต่ส่วนใหญ่จะมาหลัก10กับหลักหน่วย ย้ำนะครับส่วนใหญ่จะมาหลัก10กับหลักหน่วยนะ เรามาดูงวด1ตุลาคม1ตุลาคมออก7 1 8 6 6 5ข้างล่างออก59เข้านะครับผม เข้า 9ครับตัวล่างผมบอกไว้แล้วมันจะมี เข้าไม่เข้าหลักหน่วยก็หลัก10เรามาดูของงวด16ตุลาคม ทำเหมือนเดิมเลย เอา59เอา2ตัวล่าง2ตัวล่างคือ5 9เอาหลักแสนไปบวก2ตัวล่างนะครับ7บวก9เท่ากับ6 7บวก5เท่ากับ12อย่างนี้7บวก9เท่ากับ16แล้วก็เอาตัวหลัง คือ6 7บวก5เท่ากับ12แล้วก็2ตัวหลังคือ2เราก็จะเลขวิ่งคือ2กับ6เลขวิ่งคือ2กับ6